สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชม ช่อง YouTube mY HaRt mY soN โชติพระบ้านบ้าน นำพระสมเด็จวัดระฆัง มาให้ท่านผู้ชม ได้รับชม กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์อะไรเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ครับ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานนะครับ หรือหลายๆท่าน ทราบดีอยู่แล้วนะครับที่เรียกกันว่าพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้จะเป็นพระ ที่ ค่อนข้างมี ผ่านการใช้นะครับผ่านการใช้มานะครับผ่านการใช้มา ทำให้พระ มีความ สวยงามไปอีก แบบหนึ่งนะครับ มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็น วรรณะของพระองค์นี้นะครับจะออกเป็นสี อะไรครับท่านผู้ชม สีออก น้ำตาลหรือ เทาหรือยังไงนะครับท่านผู้ชมก็ลองชมดูนะครับ เพราะบางที เราอาจจะเห็นไม่ตรงกัน ก็ชมตามภาพนะครับท่านผู้ชม องค์นี้จะเป็นพระที่ มี การใช้มานะครับการใช้มา ทำให้องค์พระนี่ มีความสวยงามนะครับ สวยงาม ในเรื่องของการเห็น เนื้อพระที่มีความหนึกนะครับ มีความหนึกนุ่มนะครับ หนึกนุ่ม ทำให้เราได้เห็นเม็ดมวลสารนะครับ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับในองค์นี้นะครับท่านผู้ชม องค์พระก็จะเป็นแบบ พิมพ์ พระประธานนะครับ เป็นพิมพ์พระประธานเกศจดซุ้มนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองมาชมเนื้อหาใกล้ๆกันนะครับ เพราะองค์นี้ก็ท่านทราบอยู่แล้วว่าพิมพ์ทรงก็คือเป็นวัดระฆังอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราจะไม่ลงรายละเอียดกันตรงนั้น นะครับ เรามาชมเนื้อหาพระกันดีกว่านะครับ ว่าพระองค์นี้เนื้อหาเป็นอย่างไรนะครับ ที่ว่าผ่านการใช้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เนื้อหาเขาจะมี มวลสารซึ่ง ขึ้นมาให้เราได้เห็นนะครับ เข้าใจว่าพระองค์นี้มีการใช้มานะครับ อาจจะเป็นการแขวนหรือนำไป ใช้ในเรื่องของการ ทำน้ำพุทธมนต์นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าที่ผมพูดว่าทำน้ำพุทธมนต์พระองค์นี้เนี่ย เหมือนมีการนำไป แช่ในน้ำนะครับนำไปแช่ในน้ำ เพราะเราจะดูลักษณะพระนี่จะมีความ ฉ่ำหนึกนุ่ม ฉ่ำนวลตาเลยนะครับท่านผู้ชม และเราจะเห็น เม็ดมวลสารขององค์พระเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนนะครับท่านผู้ชม เม็ดมวลสารจะมีทั้ง เม็ดแดงเม็ดดำนะครับ หรือเม็ดมวลสารต่างๆนะครับ เปิดโฉมมาให้เราได้เห็นค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งจะเกิดขึ้นกับพระที่มีการใช้นะครับ การใช้ แต่ พระไม่ได้มีการ สึกหรือเสียหายนะครับในองค์พระ ก็ยังมีความ ลึกชัดอยู่นะครับลึกชัดอยู่ ค่อนข้าง สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งพระที่ผ่านการใช้เนี่ยเขาจะมีเสน่ห์ในเรื่องของความช้ำนะครับ ผิวเขาจะช้ำนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ หลายๆท่าน อาจจะเคยเห็นมาแล้วนะครับว่าพระที่ผ่านการใช้เขาจะมีลักษณะ ช้ำแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ช้ำลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นมี เนื้อมวลสารเม็ดมวลสารที่นำมาผสมในองค์พระนะครับ ทั้งเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ ก้อนขาวกรวดเทานะครับจะมีอยู่นะให้เราได้เห็นนะครับในองค์นี้ นะครับให้เราได้เห็นค่อนข้างจะ ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ชมตามภาพเลยนะครับ องค์พระมีความ ฉ่ำนะครับหนึกฉ่ำค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวครับ ซึ่งเป็นพระที่ ทำให้เราดูง่ายนะครับว่าเป็นพระที่มี ความเก่านะครับความเก่าแล้วก็ อายุของพระนี่ ถึงหลวงปู่โตแน่นอนนะครับท่านผู้ชม เราสังเกตได้จากเนื้อพระนะครับเพราะว่ามีการ เปลี่ยนแปลงนะครับพัฒนานะครับพัฒนาไปแล้วนะครับ พัฒนาจากปูนที่มีการสร้างตั้งแต่ในระยะแรกๆนะครับ ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับท่านผู้ชม เนื้อออกจะหนึกนุ่มแล้วนะครับหนึกนุ่ม ฉ่ำนวลตาเลยนะครับวันนี้ ซึ่งเราจะไม่ค่อยได้พบ พระเนื้อเช่นนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะบางทีอาจจะ ใช้จนแบบสึกเสียหายไปเลยนะครับ แต่อันนี้หน้าองค์พระก็ยัง มีความ สมบูรณ์อยู่นะครับ เป็นธรรมชาติของการ กดบล็อกแม่พิมพ์ด้วยมือนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ ก็จะมีธรรมชาติของการสร้างพระอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่คือด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลังขององค์นี้นะครับ เราจะเห็นมีเม็ดมวลสาร ขึ้นมาโชว์ให้เราได้เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับ เป็นพระที่ ดูง่ายอีกหนึ่งองค์นะครับท่านผู้ชม นี่ครับเนื้อหนึกนุ่ม ฉ่ำนวลตานะครับองค์นี้ ฉ่ำนวลตา ครับก็นำมาให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ พระองค์นี้มีความสวยงามนะครับ สวยงามในเรื่องของ วรรณะและสีนะครับ แล้วก็เนื้อมวลสารที่ เราเห็นค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ นี่ครับลักษณะ หนึกนุ่มฉ่ำนะครับ หนึกนุ่มฉ่ำเลยนะครับองค์นี้ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ